เสร็จแล้วครับคูโบต้า ห้าจุดห้า ตันครับ ของโรงงานชำนาญเซาเทิร์นนะครับ ต้องขอขอบคุณในหัวในในหัวคุณเขียวนะครับ ที่ความไว้วางใจติดกับเราสามตัวตัวนี้แล้วนะครับ ตัวนี้รถออกใหม่ป้ายแดงครับคูโบต้า ห้าจุดห้า ตัน ตัวนี้จะใหญ่กว่า ห้า ห้า ตันขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันจริงๆเลยนะครับ ว่าคีบไม้เป็นยังไงมั่ง ดูครับคีบไม้ปริมาณเยอะๆเลยนะครับดูนี่ครับ คูโบต้า ห้าจุดห้า ตันผลงานของอู่พัฒนยนต์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ งาโตหนึ่งนิ้วสองหุ่นนะครับ ใช้วิธีสลักตันเผาตันร้อยทะลุและเชื่อมความแข็งแรงไม่ต้องห่วงครับนี่ครับ ติดหัวอัจระบีทุกจุด นี่ครับดูการทำงานนะครับ การทำงานจริงของหัวคีบคูโบต้า ห้าจุดห้า ตัน คล่องตัวครับ คล่องตัวน้ำหนักไม่มากไม่อุ้ยอ้าย และจะไม่เกิดความเสียหายกับบูมครับตัวนี้ คีบไม้เป็นบ้องๆนะครับคล่องตัวครับ ต้องขอขอบคุณนะครับนายหัว คุณเขียวนะครับแห่งโรงงานชำนาญเซาเทิร์นครับขอให้กิจการรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นครับ ลูกค้าท่านใดครับสนใจครับติดตั้งหัวคีบ กับอู่พัฒนยนต์ครับ เบอร์โทรครับศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สี่ สอง สี่ หก หกอีกครั้งครับศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สี่ สอง สี่ หก หกครับ ดูครับคีบไม้บ้องคล่องตัวไหมครับนี่ ติดกันสดๆร้อนๆเลยครับติดเสร็จปุ๊บลงแปลงคีบกันเลย ใช้เตะกองไม้เขี่ยกองไม้ครับอเนกประสงค์ ดันเขี่ยกองไม้ทำงานหนักครับรุ่นนี้